สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องการเลี้ยงโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ วันนี้หน่อยก็มีภาพบรรยากาศในฟาร์มให้มาให้เพื่อนๆชมนะคะ แล้วก็จะพูดเรื่อง ฟางกับหญ้า ด้วยนะคะ วันนี้ก็ฟังหน่อยไปด้วยชมบรรยากาศในคอกน้องไอ้คอกหน่อยไปด้วยนะคะ วันนี้ ค่ะหน่อยก็จะมาพูดถึงเรื่อง การให้ฟางกับหญ้านะคะ แล้วก็หญ้ากับฟางมันมีประโยชน์กับน้องวัวยังไงบ้างนะคะ ค่ะอันดับแรกเราก็มาทำความรู้จักกับฟางก่อนนะคะ ฟางคือฟางข้าวเป็นต้นข้าวที่หลังจากเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วเราใช้รถไปเกี่ยวไปอัดนะคะ ไปอัดเป็นแท่งๆนะคะ เก็บไว้ให้น้องวัวกินนะคะ ฟางมีความสำคัญกับ น้องวัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวฟางจะเข้าไปทำเป็นระบบการย่อยอาหารในท้องให้น้องวัวนะคะ จะไม่ทำให้น้องวัว ท้องอืดนะคะ เพื่อนๆ นี่คือสำคัญนะคะ ท่านใดที่อยากจะเลี้ยงโคโค ไม่ว่าโคขุนหรือโคแม่พันธุ์นะคะ ควรต้องมีฟางนะคะ อันดับแรก แล้วก็มีแปลงหญ้าด้วยนะคะ ค่ะ คือขาดไม่ได้นะคะ โคขุน โคขุนใช่ เราเลี้ยงโคขุนเราให้กินอาหารข้นมีกากน้ำตาลนะคะ แต่เราจะต้องมีฟางให้น้องวัว กินด้วยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วส่วนหญ้า หญ้าก็เป็นของคู่กันกับวัวนะคะ เพราะวัวเป็นสัตว์ที่กิน อาหารที่เป็นพืชนะคะ ก็คือเป็นหญ้านะคะ เพื่อนๆ เป็นของคู่กันนะคะ นี่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวัวขุนกับวัวแม่พันธุ์เราจะเลี้ยงคนละแบบนะคะ ก็กินหญ้าเหมือนกันนะคะ แต่การกินจะปริมาณการกินจะไม่เท่ากันนะคะ คือโคแม่พันธุ์เราไม่ได้เลี้ยง เลี้ยง เอาเกรดเนื้อใช่ไหมคะ เราเลี้ยงเพื่อจะให้ได้ ได้ลูกเยอะๆใช่ไหมคะ นั่นแหละก็คือถ้าวัวแม่พันธุ์ได้กินหญ้าตลอด มันก็จะทำให้แม่วัวแพ่แม่พันธุ์ตัวนั้น เป็นสัตว์ผสมได้ไวนะคะ นั่นคือข้อดีของการได้กินหญ้านะคะ และส่วนโคขุนของเรา โคขุนของเราเราต้องการที่อยากจะได้เนื้อไขมันแทรกนะคะ เพื่อนๆ เนื้อไขมันแทรกนี้มันก็ต้องก่อเกิดจากการกินอาหารใช่ไหมคะ อะไรที่จะทำให้เป็นไขมันแทรกในเนื้อที่เราจะ ออกมาให้เราได้เกรดสวยๆนั่นก็คืออาหารใช่ไหมคะ อาหารน้องวัวน้องวัวต้องมีอาหารที่มี คุณประโยชน์ต่อแล้วก็ต่อไอตัวน้องวัวและทำให้สามารถทำให้ไขมันแทรกได้ดีนะคะก็คือต้องเป็นอาหารข้นอาหารข้น หรือหัวอาหารเม็ดเนี่ยค่ะหรือว่ากากน้ำตาลนะคะ มันจะเป็นของคู่กันกับน้องวัวนะคะของโคขุนเรานะคะ เอ่อก็คือโคขุนเราจะต้อง ให้อาหารข้นให้กากน้ำตาล เหมือนในในคอกของหน่อยเนี่ยในฟาร์มของหน่อยหน่อยจะให้อาหารช่วงเช้าคือรอบเดียวนะคะให้จะให้กินแบบคล้ายๆเหมือนที่เขาเรียกว่าแบบบุฟเฟ่นะคะเพื่อนๆคือเราจะตักให้ทานให้อิ่มตลอดทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าไปถึงบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นนะคะเพื่อนๆเราจะปล่อยให้น้องวัวกินอาหารตัวนี้ก่อน ปล่อยให้กินให้เต็มที่เลยนะคะคือเราปล่อยให้กินแบบบุฟเฟ่เลยแล้วช่วงบ่ายสามหรือสี่โมงเย็น เราจะมาเริ่มให้ฟางหรือหญ้าสดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่มีหญ้าสดเราก็ให้ฟางนะคะเพื่อให้ฟางตัวนี้เข้าไปทำการระบบ อะไรเขาเรียกว่าระบบย่อยนะคะในอยู่ในกระเพาะน้องวัวนะคะเพื่อนๆและสำคัญเลยนะคะเราจะต้องให้กินฟางนะคะถ้าไม่มี ถ้าวันไหนมีหญ้าเราก็ให้กินหญ้านะคะให้กินหญ้าหรือฟางก็ได้นะคะหรือวันไหนหญ้ามีน้อย ให้หญ้านิดเดียว รอให้กินหญ้าหมดเราก็ให้ฟางอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนค่ำนะคะเราจะให้แบบนี้นะคะในระบบ ฟาร์มของเรานะคะ แต่สำคัญที่สุดก็คืออาหารข้นนะคะเราจะต้อง ไอ มีอาหารที่มีคุณภาพสามารถทำให้น้องวัวอ้วนและมีเกล็ดไขมันดีๆนะคะนั่นก็คือ เราต้องมาดูวิธีการให้อาหารคือหลักปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะคะการให้อาหารข้นเพราะเราต้องการโคที่ให้ได้เกล็ดเนื้อออกมาสวยๆนะคะเพื่อนๆเราจะต้องเน้นตัวนี้ด้วยนะคะตัวฟางกับหญ้า ก็ให้เสริมไปนะคะ แล้วมีสมาชิกท่านหนึ่งนะคะ สมาชิกท่านหนึ่ง ที่ขุนวัวในกลุ่มของเรานะคะ ไม่ว่าท่านหนึ่งล่ะสองหรือสามท่านเนี่ยแหละค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะคือ แกจะมีสวนหญ้าเยอะนะคะแกจะมีสวนหญ้าเยอะมากและแกจะเน้นให้กินหญ้าเช้าเที่ยงเย็น แกจะให้สามเวลาเลยนะคะเพราะแต่ละฟาร์มเขาให้อาหารไม่เหมือนกันนะคะบางท่านเขาก็ให้เช้ากับเย็นนะคะ แล้วเขาบอกว่าหญ้าเขาจะให้เช้าเที่ยงเย็นนะคะ ให้กินทุกคาบเลยแทนฟางนะคะ คือหลังให้อาหารตอนเช้าเขาก็ให้หญ้าสด เที่ยงมาเขาก็ให้หญ้าสด เย็นมาเขาก็ให้หญ้าสด เขาบอกว่าประหยัดค่าอาหารนะคะ แล้วมานี้เรามาดูกันวัวตัวนี้ของของสมาชิกท่านนี้ที่บอกว่าให้กินหญ้าเยอะๆนะคะ แกบอกว่าประหยัดอาหารไปตั้งเยอะ แกบอกว่าเพราะแกมีสวนหญ้าเยอะ แกว่างี้ แล้ว เลี้ยงไปครบหนึ่งปีนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงไปครบหนึ่งปี พอส่งให้สหกรณ์นะคะ เข้าไปชั่ง วัวตัวนั้นเรามองก่อน อ้วน เรามองทีแรกนะเราว่าอ้วน อ้วนจริงๆอ่านว่าคิดว่าจะได้ประมาณแปดร้อยกิโลขึ้น แต่สรุปรู้ไหมคะว่าตัวนั้นได้เท่าไหร่ ตัวนั้นได้แค่หกร้อยนิดๆนะคะเพื่อนๆ มันเป็นวัวที่มองแล้วอ้วน แต่ว่ามันมันน้ำหนักเบานะคะ แล้ว เวลาไปรับตังค์ไปรับเงินนะคะ เกรดออกมาติด สองจุดห้า ด้วยนะคะ ตัวนั้นคือไม่มี แปลว่าเกรด สองจุดห้า นี้คือ วัวตัวนั้นไม่มีไขมันแทรกเลยนะคะ คือเป็นเกรดที่ค่อนข้างต่ำนะคะ มาตรฐานของสหกรณ์คือต้องเป็นเกรดสามขึ้นไปนะคะ สาม สามจุดห้า เกรดสี่นะคะ ถึงจะถือได้ว่าเป็นมาตรฐานของสหกรณ์ แปลว่าน้องวัวตัวนั้นกินหญ้ามากเกินไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะหญ้ามันไม่ได้ทำให้ ไขมันในน้องวัวเราแทรกนะคะ เพราะมันเป็นผัก ให้เราเปรียบเสมือนคนคนของเราเนี่ยค่ะ คนเราถ้ากินผักมากไปเราก็ไม่อ้วน ไม่มีไขมันแทรก แต่ถ้าคนไหนกินเนื้อ กินเนื้อกินมันเยอะๆ มันจะก็จะอ้วนจะมีไขมันแทรก มันก็คล้ายๆกันนะคะ เพื่อนๆ คล้ายๆกัน คนกับไอ้น้องวัวก็คล้ายๆกันกิน น้องวัวถ้ากินอาหารข้นเยอะๆ ไขมันก็จะแทรกเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้กินหญ้าหรือกินฟางนะคะ แต่ให้กินในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ในการเลี้ยงโคนะคะ ก็เลยอยากจะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าการเลี้ยงโคเราก็ต้องศึกษาดูด้วยนะคะ ศึกษาดูหลายๆที่หลายๆฟาร์มนะคะ เพื่อจะมาพัฒนาในฟาร์มของเรานะคะ ค่ะ หน่อยก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ คลิปหน้าค่อยคุยกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ